สวัสดีครับผมข้าวนะครับวันนี้มาสู้ c h a p t อร์5ิขีดสกันก่อนอื่นก็ไปปรับทีมนิดหน่อยมีมูซาชิกลับมาแล้วก็ยูนิคอนแล้วก็เปลี่ยนเจอวิสเข้ามาแทนตัวแทงข้างหน้าลำหนึ่งมูซาชิก็เปลี่ยนลักเป็นมา1ชิน้นส่วนเครื่องบินก็เปลี่ยนไปลำหนึ่งใส่ลำนี้มาแทน ยูนิคอนก็ไปต่อต้านเฮเดอร์นามาลำหนึ่งเป็นเครื่องบินแล้วก็เจอวิสใส่สวิโดรุงให้ซินล่าก็ใส่เฮท็อกให้หนึ่งชิ้นแล้วก็ชิมันตตัลำเดิมต่อไปก็เป็นของซูปบอสครับ เดรเชอซีก่ก็เหมือนเดิมชินโนะนใส่ไวเวอร์ที่สองลำเอาแบบแน่นๆหน่อยแล้วก็เอาเบี้ยนใส่มาใหม่ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่าเอเกียก็ลำเดิมนนใส่แซนดี้ช่วยต่อต้านอากาศยานหน่อยเพื่อความสบายใจเพราะว่าบอสมันเป็นซุอโฮกับซีวี ก็พรีมัตแท็งหน่อยหนึ่งแล้วก็ดาเมจด้วยทีมนี้กองหน้าน่าจะอืดมากเลยอะ่ะส่วนเรือดำน้ำก็จะมีเหมือนเดิมครับไม่มีเกียร์ใส่ก็เท่านี้ก่อนส่วนทีมที่ซัพพอร์ตก็จะมีสามลำครับ

แล้วก็ให้เรือนำาเข้าไปช่วยใส่เอสไตล์ไปรอบหนึ่งก่อนให้น้องขึ้นมาแล้วก็ขยับหน่อยให้น้องยิงโอเคยิงแล้วก็ให้ซัพพอร์ตเหมือนเดิม เล่นมือก่อนถ้าเกิดปล่อยออโต้น่าจะยากใส่อยู่ินความมาแทนเพื่อซิอุสก็เลยมีแอร์สไตฟฟีแค่รอบเดียวอาจจะต้องหลบกระสุนเยอะหน่อย

ไม่รู้ว่าเหลือ,อกี่ลำต่อไปก็เล่นสามบ้างก่อนแล้วกัน

ไม่ได้ดูเลือดกองหน้าเลยนะตั้นใจลบอย่างเดียวสมาธิจัดๆเลยเลือดอยังเต็มกันอยู่ไปตีเรือสามบ้างก่อนตอนนี้น่าจะเคลียร์แค่เอาผ่านสามดาวไ่้จะเก็บไว้ที่หลังน่าจะยากเกินเหมือนว่าเราจะยังไม่ค่อยพรอ้อมเท่าไหร่ เดือดำน้ำก็น่าจะเก็บไว้ก่อนนะใช่ใเดี๋ยวจบกันหมดตอนซูบอสน่าจะต้องการพลังกำลังเสริมหน่อยส

ยังไม่เจ็บเท่าไหร่เองจุกได้อยู่ใส่เจอวิสมาเน้นให้สู้เรือดำน้ำเลยหลักอาจจะมีดาเมจไม่อยู่เท่าไหร่จริงๆจะใส่ตอ่อไปโดรุงก็ได้แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าจะจมหรือเปล่าก็เลยใส่กล่องแทนเรือดำน้ำเราไม่ไดเอาอมาเนี่ยเก็บเอาไว้สู้บอสตอนอาร่างสองแทนไยไวมเดี๋ยวเก็บเอสตาไว้สู้บอส,ส,บอส ตอนนี้ใช้ยิงธรรมดาไปก่อนมเอเรเดียมากอยู่นิ่งๆก่อนนะขอยิงก่อนอดี๋ยวเพิ่งขยับ45หลอดโดนไหมนะเต็มหัว26หลอดอยังได้ยังได้ยังได้ กันกองหลังให้ก่อนถ้าเกิดไม่ต้องฝืนอาจจะลองไปเคลียร์สามดาวดูจำแล้วเลือดอยังเต็มอยู่นะอาจจะพอมีหวังนิดหน่อย โดนลดดาเมจมาสามสิบถ้าตีบอสจะโดนลดดาเมจแต่ว่าเราเน้นธรรมดาก่อนที่เหลือมีซีบสองบ้างอะถ้ายิง ต่อต้านอากาศสยานทันก็น่าจะไหวค่อยๆกันต้องดูว่ามูซาชิจะแทงเขาได้แค่ไหนข้างหน้าก็เน้นหลบหน่อยเอาให้เนียบเนียบจะไ,ได้ผ่าน

มาแล้วไปกองทัพเ่ยเอากองหลังไปแล้วน่าจะยากเหมือนกันนะนี่ขนาดสองบ้างนะมุสชิยิงไปสองแสนหกเนี่ย กลับกันที่เจอวิสค่อนข้าดนา,าเบดน้อยเลยลองไปฮิลเลือดสักหน่อยเพื่อจะได้อาจจะพอมีหวังเดี๋ยวเปลี่ยนเจอวิสมาตรงกลางก่อนไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนฟอร์เมชันเป็นสายลบดีไหมถ้าหลบได้เยอะอาจจะพอฮิวเลือดได้ทันยวดูก่อน ยิงไม่เข้าแล้วกระสุนหมดตอนนี้ต้องการกองหลังเป็นหลัก เธอเท่านั้นเข้ากองหลังไปแล้วอะน่าจะยากโอ้เย้แล้วน่าจะไม่ไหวนะน่าจะได้แค่นี้ก่อน เไปตีบอสดูตอนนี้ก็ของหน้ายิงไม่ทันแล้วดาเบ็น้อยเรียกเรือดำน้ำมาช่วยข้างหน้าเลยใ,ใกล้ๆเดี๋ยวไม่ถึงน้ำมันมีเยอะไ้ทั้งหว่วงแล้วก็ฟรีดที่เอาไว้ตีบอส ฟอร์เมชั่นเอาเป็นต่อต, <tinc S 2> ต้านอากาศยานแล้วกันไม่แน่ใจว่ากองหลังจะยิงทันไหมเป็นห่วงอาเบียนสุดละเรียบไปเลยหัวเราคหดมากใครอะ รเรือดำน้ำจะแย่แล้วมาบอสมา หไหวอยู่นะแต่ว่าตีมบ๊อบไม่ได้ตีมบ๊อบสามดาวยังไม่ไหวกองหลังนี่ด้เนไหนใกล้เคียงกันมากเลยลองหน้า เอเกียก็แทงให้อยู่แหละถึงด้านเมจจะไม่มากถ้างั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วไว้เจอกันตอน chapter สิบหคีสเลยแค่นี้แหละไปละบาย